สบายดีพี่น้องปองฝายไปสู่คนมื้อมือนี้กับตาอ้นเป็นกามาใส่ฝุ่นลงไม้เลยพี่น้นองยังเฮ้ยมวยหนึ่งมาใส่สบายดีพี่น้อง,งเป <c oughs> ็นใส่กี่เ่าเด้อพี่น้องเด้อจะดเลยพักอวนันเถาพี่นอ้นองเกย บนรใส่ขี่เถ่ามันงามเลยพี่น้องกขี้งวัวไปเก็บเจ้าพี่น้องเด้ทั้งน,ะนงึงเบี้ยมกขู่เจ้าผันบวานหรือบอเจ้าหวานระเบียนอ๋อผันบวานเดี๋ยวเบี๋ยวผมทุบขี้งัวเลยพี่น้องเด้อใส่พังงพก ทงเลยมันตรง nha hốt ta ni chắc mạnh hen mạ múa hông น้องเออนันมือนัอนเก็ต้อวยสินะอ,อ,อืมจะสิเกิดหน่อยจะก,กันเกิดแนงแลเป็นสีนหูดมดขายเด้อนะมื่อเล่นสิเปเก็บเอาอีกขี้งวมาใช้ขาย ขาวปโรงเฮียนแล้วพี่น้องกล้วยบอแพนนี่สิได้กินย่อนเยอะสองต้นเพิ่นปลูกไว้หายป้าต้นหมอกมีันี่ใหญ่ไว้ไว้พี่น้องเลยสูงขึ้นสูงขึ้นมั่วมกาหน้าและกานหน้าสูงบ่สูง ลมลมอากาศดีบ่ฮ้อนบ่หน้ำดีอยู่ต้นนงม่วงบ่ฮโคอีกบ่เทจะเป็นขู่หรือเป็นยัง มาฮดหน้าบ้านพี่น้องนี่สิได้สั่งแฮสั่งทรายมาก็หน่าเทหน้าบ้านบัวบอได้ซื้อแล้วครับ,บัวก็สิลกกินลกเอาลกเอา,ลเอาแล้วก็เอาดินชุมนิม้มน้องนี่นต่ำระวัง ต้นมะม่วงหนาบ้านนี้ผู้พิจะปากงัวออกดอกบาดได้เลยกัดลดทุเร่ไปไดิชินหมากก็เถอเือแหละประตูกับคนเที่ยวออกเที่ยวเขาก็เลยโมไม่เคยปิด มัน,นอดกับงามๆที่น้องมันเลื่อยไปทำหัวนะฮะหดต้นาาตดอ,อกไม้นะเช้าหน่อยหากระดังไพ่หนึ่งเข่าบะ <c oughs> โอ้ยหาหดต้นไม้ต,ต้นตกเอาพุนใส่พักใส่พ <c oughs> ริกเห็นมันงาม ไหนกห็น่าเฮ็ดเบีกยว้วเศร้าแล,ะนะลแล้วนะพูดเลยมือเนี้ยคือสิบไปซ้ำเลยเนาะเทียงพอญอยะนะ๋ยวามาเทหนาบ้านจะได้สั่งปูนสั่งเห่สั่งทรายมา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่นงเด้อฝากกดไลค์กดติดตามมึงไปปี้อันนาสาวน้อยย้อนมาทางนี้น้องลุงคนว่าย้อนมาทางนี้เป็นของเฮาได้แม่ว่าฉัน <c oughs> ของปะถาวันนี่เคนวะเฮาสิพิดกินแล้วน้องลุงคนวะปีกล้วยคนนี้เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามทั้งช่องกานาตาอุน่นนะจ้า